สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการสรุปบทเรียนบทที่ 2 เรื่องการพูดอำลาตอนจากคนอื่นได้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนนะคะ นักเรียนจะได้รู้จักคำกล่าวลาในรูปแบบต่างๆของภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่คำว่าซาโยนาระคำเดียวที่เราเคยรู้ ไปดูกันค่ะว่ามีคำอะไรบ้าง มี A B C D E F G ทุกคำนะคะ เป็นคำที่ไว้ใช้ตอนกล่าวลาทุกคำเลย แต่ไม่ได้แปลว่า bye bye หรือไม่ได้แปลว่าลาก่อนทุกคำนะคะ แต่ละคำมีความหมายในตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายแต่ละคำกันเนาะ A จ้ามาตะ จ้ามาตะ ลองออกเสียงดูนะคะ จ้ามาตะ B โอยาซุมิ โอยาซุมิ C โอยาซุมินาไซ โอยาซุมินาไซ D ชิสเรชิมัส ชิสเรชิมัส E โอซากินิชิสเรชิมัส โอซากินิชิสเรชิมัส F โอสคาเรซามะ โอสคาเรซามะ G โอสคาเรซามะเดชิตะ โอสคาเรซามะเดชิตะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละรูปเนี่ยสถานการณ์แต่ละสถานการณ์เนี่ยเขาใช้คำอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปความหมายของแต่ละคำกันค่ะ รูปแรกนะคะเป็นเพื่อนสองคนนะคะ เสื้อสีส้มกับเสื้อสีชมพูเนี่ยบอกลากัน มาดูซิว่าเขาบอกลากันยังไง
1
じゃあ、また。
じゃあ、また。
จ้ามาตะ จ้ามาตะ ตอบข้อ A ทั้งคู่เลยนะคะ แปลว่าไว้เจอกัน ไว้เจอกัน ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถใช้คำนี้เป็นคำบอกลาเพื่อนๆได้นะคะ จ้ามาตะ เอาไว้เจอกันนะ มาดูรูปที่2ค่ะ สถานการณ์ก็คือมีคนขับรถมาส่งนะคะ มีคนขับรถมาส่งคือคนนี้ แล้วคนนี้ก็ต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งกลับไปนะคะ ก็เป็นการบอกลานั่นแหละ แต่เรามาดูกันว่าเขาใช้คำไหน
2じゃあ、また。失礼します。
เขาใช้คำว่าจ้ามาตะเหมือนกันนะคะ ข้อ A ก็แปลว่าเอาไว้เจอกัน ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกรถนะคะ เขาใช้คำว่าชิสเรชิมัส ความหมายของชิสเรชิมัสก็คือขอเสียมารยาท เสียมารยาทในที่นี้ก็คือก็ขอตัวก่อนนั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะ สถานการณ์ก็คือคนที่เสื้อสีขาวนะคะ กางเกงเขียวเนี่ย คนนี้เขาจะกลับบ้านละนะคะ เขาก็น่าจะต้องบอกลาสักอย่างหนึ่งแหละ แล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้เขาก็ต้องบอกลาเหมือนกัน มาดูเขาใช้คำอะไร แต่ว่าบริบทของข้อ3เนี่ยคือบริบทในที่ทำงาน จะเป็นคำบอกลาในที่ทำงาน มาลองฟังดูนะคะ
3お先に失礼します。
あ、お疲れ様でした。
お疲れ様。
ผู้หญิงเสื้อขาวบอกโอซากินิชิสึเรชิมัสโอซากินิชิสึเรชิมัสแปลว่าขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวก่อน ขอเสียมารยาทกลับก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผู้ชายก็เลยตอบกลับว่าโอซึคาเรซามะเดชิตะโอซึคาเรซามะเดชิตะแปลว่า ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกัน ผู้หญิงก็ตอบโอซึคาเรซามะก็มีความหมายเดียวกันกับโอซึคาเรซามะเดชิตะที่แปลว่าขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกัน แต่ว่าเขาละคำว่าเดชิตะออกไปนะคะ เพื่อลดความสุภาพลงแค่นั้นเอง ดังนั้น2คำนี้นะคะโอซึคาเรซามะกับโอซึคาเรซามะเดชิตะแปลว่าขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกัน อันนี้ใช้ในกรณีทำงานเนาะหรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันมีความร่วมมือกันชิสึเรชิมัสเดี๋ยวแปลให้แปลว่าขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวนะคะ ส่วนโอซากินิชิสึเรชิมัสแปลว่าขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอไปก่อนนั่นเอง รูปสุดท้ายค่ะ สถานการณ์คือตอนนี้เป็นตอนกลางคืนเนาะเขาต้องไปกินเลี้ยงหรือไปไหนมานั่นแหละ แล้วเขาก็จะบอกลากัน มาดูว่าเขาบอกลากันในยามค่ำคืนเนี่ย เขาสามารถบอกลายังไงได้บ้าง
4。じゃあまた。おやすみ。
おやすみなさい。
ผู้หญิงนะคะใช้คำว่าจ้ามาตะแปลว่าเอาไว้เจอกัน แล้วเขาก็จบด้วยคำว่าโอยาซุมิโอยาซุมิข้อ B ผู้ชายตอบกลับมาโอยาซุมินาไซข้อ C ดังนั้นโอยาซุมิกับโอยาซุมินาไซมีความหมายเดียวกันนะคะ แปลว่าฝันดีค่ะ ฝันดี เพียงแต่ว่าโอยาซุมิเนี่ยอาจจะไม่ได้สุภาพโอยาซุมิเนี่ยข้อ B เนี่ยอาจจะไม่ได้สุภาพเท่าโอยาซุมินาไซแต่จริงๆแล้วมันก็คือคำพูดในเชิงความหมายบวกค่ะ ก็คือแปลว่าฝันดีทั้งคู่เลย สรุปเลยนะ ข้อที่ 1 จ้ามาตะ เอาไว้เจอกันนะ ผู้หญิงตอบกลับว่าจ้ามาตะ เอาไว้เจอกันค่ะ ข้อ 2 นะคะ คนที่อยู่ในรถบอกจ้ามาตะ เอาไว้เจอกันนะ คนที่อยู่นอกรถบอกชิสึเรชิมัส ขอตัวนะคะ ข้อ 3 นะคะ เสื้อขาวบอกโอซากินิชิสึเรชิมัส ขอตัวกลับก่อนนะคะ ผู้ชายตอบโอซึคาเรซามะเดชิตะ ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกัน ผู้หญิงก็ตอบโอซึคาเรซามะ ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันนะ ข้อ 4 ค่ะ ผู้หญิงพูดว่าจ้ามาตะ โอยาซุมิ ไว้เจอกันนะ ฝันดีนะ ผู้ชายตอบโอยาซุมินาไซ ฝันดีนะครับสำหรับภาระงานบทที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ไปที่เอกสารแล้วก็ใช้มือชี้นะคะ ว่าตัวละครแต่ละคนเนี่ยเขาพูดว่าอะไรแล้วมีความหมายว่าอะไร ตัวอย่างเช่น จ้ามาตะ ไว้เจอกันนะ จ้ามาตะ ไว้เจอกันนะ จ้ามาตะ ไว้เจอกันนะชิสึเรชิมัส ขอตัวก่อนนะคะโอซากินิชิสึเรชิมัส ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ ขอตัวกลับก่อนนะคะโอซึคาเรซามะเดชิตะ ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันครับโอซึคาเรซามะ ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกันค่ะ จ้ามาตะโอยาสุมิไว้เจอกันนะฝันดีนะโอยาสุมินาไซฝันดีครับ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเซนเซก็ได้ ให้พูดและอธิบายในความเข้าใจของตัวนักเรียนเอง หลักๆเนี่ยอยากให้ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คำ 10 คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนพูดผิด 1 คำก็หักไป 1 คะแนน แต่เซเชื่อว่านักเรียนไม่น่าจะพูดผิด นักเรียนน่าจะต้องตั้งใจที่จะถ่ายคลิปวิดีโอและส่งงานเซนเซแน่นอนค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ กัมบัตเตคุดาไซ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ บทที่ 3 เรียนเซจะอัดให้แล้วก็ส่งให้เหมือนเดิมค่ะはいじゃあありがとうございます。